When you step into my danger zone, when you fucking up, ten toes down. When you step into my danger zone, when you step into my danger zone, when you fucking up, ten toes down. When you step into my
สวัสดีครับ พบกับผมเหมือนเดิมนะครับเซลล์แจ็คนะครับที่นี่เลยครับ MG Elite กรุงเทพสาขาแจ้งวัฒนะนะครับวันนี้เหมือนเดิมครับคลิปนี้มารีวิวรถคันนี้เลยนะครับ MG VS HEV นะครับตัว X นะครับของ น้องเบียร์นะครับเย้ ตบมือตบมือ คันนี้นะครับของแถมนะครับเรียกว่าจัดเต็มนะครับส่วนลดจัดเต็มมากๆนะครับและที่สำคัญนะครับ ข้อดีเลยนะของเคสนี้นะครับคันนี้นะผมได้เอาส่วนลดส่วนหนึ่งนะครับไปปิดรถเก่าให้น้องด้วยเพราะว่าน้องเนี่ยใช้ MG สาม อยู่นะครับก็คือเป็นรถรุ่นนี้เลยอ่านี่ครับตัวอย่างนะครับรถรุ่นนี้ ของเราก็รับ turn นะครับแล้วก็หาราคาที่สุดให้น้องนะครับและที่สำคัญนะครับ ยังเหลือตังมาแล้วก็ดาวคันนี้ได้ด้วยนะครับคันนี้ก็เลยสวยอย่างนี้เลยนะครับจัดเต็มนะครับเปลี่ยนรถใหม่กันไปเลย เดี๋ยวไล่เรียงกันนะครับว่ามีของแถมอะไรบ้างนะครับกับผมนะครับเซลแจ็คเหมือนเดิมกับน้อง VS X เลย ครับผมและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ผมแถมให้น้องเขานะครับก็คือถาดท้ายนะครับของแถมของผมทุกชิ้นนะครับเป็นของศูนย์ของแท้จาก MG แน่นอนนะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับกระสาดจาก MG VS HEV ตรงรุ่นกันไปเลยกระเพจมีไฟนะครับนี่ของแท้จาก MG เอาไปเลยครับผมและสิ่งที่ให้ทุกครั้งนะครับไม่ให้ไม่ได้เลยก็คือประกันภัยชั้นหนึ่งให้แน่นอนนะครับพรบนะครับเอาไปด้วยขัดเคลือบสีพ่นกันสนิมเอาไปด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญฟิล์มเซรามิกรอบคันนะครับของเบาฟุ้งไปเลยแล้วก็ที่สำคัญครับติดฟิล์มสลูปให้น้องเบียร์ไปด้วยนะครับอ่ากันร้อนนะและที่สำคัญคันนี้ warranty อย่างที่บอกนะครับ VS นะครับ warranty ห้าปี หนึ่งแสนห้าหมื่นโลนะครับแล้วก็ warranty แบตไฮบริดของเรานะครับสิบปีไม่จำกัดระยะทางกันไปเลยและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับของเคสน้องเบียร์นะครับ VS HEV X เทาคันนี้นะครับเป็นแคมเปญปิดรถเก่าให้นะครับแล้วก็รับรถใหม่ไปเลยนะครับสำหรับใครนะครับลูกค้า YouTube นะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับทั่วประเทศเลยนะครับใครสนใจและกำลังมีรถเก่าอยากจะเปลี่ยนหรืออยากกำลังมองหารถใหม่ MG สักรุ่นอะไรเงี้ยติดต่อผมเซลแจ็คได้เลยนะครับตาม contact ด้านล่างนี้นะครับรับรองว่าผมจะรับหน้าที่หาราคาที่ดีที่สุดให้คุณนะครับแล้วก็รับรถใหม่ไปเลยครับและอีกหนึ่งบริการนะครับวันนี้ถือเป็นของแถมอีกหนึ่งอย่างนะครับเดี๋ยวพี่จะรับอาสาขับไปส่งน้องถึงที่เลยนะครับน้องเบียร์นะครับวันนี้รถน้องเบียร์ถึงหน้าคอนโดแน่นอนจัดไปไป ครับระหว่างทางที่เราจะไปส่งมอบให้น้องเบียร์นะครับเดี๋ยวเราแวะเติมน้ำมันเต็มถังให้น้องเบียร์เนาะ เต็มถังเท่าไหร่ครับน้อง พันหกร้อยสาม พันหกร้อยสามสิบบาทขอบิลเงินสดด้วยครับ นี่ เต็มถังไปเลยนะจัดเต็ม จะให้นะครับ อี ยี่สิบเต็มถัง เช พี่เอ็มนะครับ master ประจำโชว์รูมเรานะครับ วันนี้มาช่วยส่งมอบแล้วก็อธิบายเรื่องของ option ต่างๆ แล้วก็พาตรวจรถด้วยนะครับ อันนี้เป็นมาตรฐานของ MG ด้วยนะครับ ครับผมเรียบร้อยนะครับ วันนี้มาถึงที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็รถสวยงามเนาะอันนี้สวัสดีน้องเบียร์ด้วยนะครับ
สวยงามครับ
อันนี้ยินดีด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ
ครับผม วันนี้นะครับก็เป็นไงบ้างรถสวยเนาะถูกใจ
รถสวยครับ ถูกใจ
อันนี้น้องเบียร์นะครับ เป็นลูกค้าที่เอ่อเราเจอกันในไหน YouTube
YouTube ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับ ดูคลิปทำไมถึงเลือกคลิปพี่
ก็คือจริงๆเอ่อตอนนั้นหาหารถที่เราที่เราอยากจะออกแล้วก็ไปสะดุดกับโปรของพี่แจ็คพอดีอ่าตอนนั้นใช่ครับ
อ๋อ แล้วก็ที่สำคัญรู้สึกว่าน้องเบียร์จะมีรถเก่าด้วยเนาะ
ถูกต้องใช่ครับ
อ่าเป็นใช้ เอ็ม จี สาม
ใช่ครับใช้เอ็ม
ตัวแรกใช่ไหม
จี สาม ใช่ครับคันแรก
ใช้ดีไหมใช้ดีไหม
ใช้ดีครับรถ เอ็ม จี สาม ใช้ดีครับเนี่ยไม่เคยเจอปัญหาอะไร
อ่าแล้วก็น้องเบียร์ติดต่อเข้ามาอยากจะ
อ่าฮะ
turn คันเก่าเนาะครับพี่แจ็คให้ราคาโอเคไหม
ใช่ใช่ครับ โอเคครับ
อ๋อแล้วก็มี
ก็ปิดค่าใช้จ่ายอะไรเรียบร้อยมีเงินเหลือนิดหน่อย
ปิด ปิดรถคันเก่าเรียบร้อยแล้วก็รับคันคันใหม่ไปเลยเนาะ
ใช่ถูกต้อง ถูกต้องใช่ครับ
แล้วเรื่องบริการของทองแถมโอเคไหมครับ
โอเคครับก็เป็นไปตามที่เราต้องการ
เนาะ
อืม
ยังไงก็ขอบคุณน้องเบียร์มากนะครับ ที่เลือกพี่จาก
ครับ
YouTube เนาะ
ได้ครับพี่แจ็ค
เป็นกำลังใจให้พวกพี่มากๆเลยเพราะว่าตอนนี้ก็กำลังเริ่มทำนะครับแล้วก็เป็นลูกค้าเคสที่สองแล้วนะครับอัตเมอร์โอเคยังไงวันนี้นะครับขอบคุณน้องเบียร์อีกครั้งเลยครับมากๆเลยนะครับแล้วก็ขอให้น้องเบียร์ขับรถคันนี้นะครับ
ขอบคุณครับ
ไปประสบพบโชคดีร่ำรวยเงินทองงานการเจริญก้าวหน้านะครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณอีกทีครับ
ขอบคุณครับ
เจอกันใหม่กับผมนะครับเซลล์แจ๊คMG นะครับเอลิสกรุงเทพสาขาแจ้งวัฒนะเท่านั้นนะครับไปก่อน